สำหรับคำถามว่าถ้าฉีดวัคซีน HPV ไม่ครบโดสเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ คือการฉีดวัคซีนที่ครบประสิทธิภาพก็จะดีกว่า โดยถ้าเกิดว่าอายุ 9-14 ปี ฉีด 2 เข็มนะคะ ก็คือห่างกับเข็มแรก 6-12 เดือน ฉีดครบแล้วไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้น ถ้าอายุตั้งแต่ 15 ปีเนี่ยฉีด 3 เข็ม ก็คือฉีดเข็มแรกห่างกับเข็ม 2 2 เดือน แล้วก็เข็มสุดท้ายเข็มที่3เนี่ยห่างกับเข็มแรก 6 เดือน หรือว่า 026 นะคะ การที่เราฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งจาก HPV เนี่ยในผู้หญิงก็จะกันได้ 5 มะเร็งกับ 1 โรค คือมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด มะเร็งแคมอวัยวะเพศ มะเร็งรูทวารหนัก มะเร็งช่องปากช่องคอ แล้วก็หูดหงอนไก่นะคะ สำหรับผู้ชายกันมะเร็งองคชาต มะเร็งรูทวารหนัก มะเร็งช่องปากช่องคอ แล้วก็หูดหงอนไก่ค่ะ เมื่อเราฉีดไม่ครบ เราก็ควรที่จะไปฉีดทันทีที่นึกได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีดย้อนใหม่ทั้งหมดตั้งแต่เข็มแรก ยกเว้นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตกลงเราฉีดแล้วหรือยัง เราอาจจะไปถามโรงพยาบาลว่าสรุปแล้วเนี่ยเราฉีดไปกี่สายพันธุ์แล้ว เราฉีดครบไหม ฉีดไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฉีดไม่ครบก็ควรจะฉีดให้ครบ 3 เข็มนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดี แต่ประสิทธิภาพดีสุดเนี่ยก็คือว่าฉีดให้ตรงตามที่หมอเขานัดไว้ค่ะ เพื่อทำให้การป้องกันโรคได้ดีที่สุดค่ะ